พี่ครับผมมีงบอยู่ สองหมื่น บาท อยากได้มือถือรุ่นใหม่สักรุ่นหนึงเน้นในเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็ใช้งานทั่วไปครับ
มีทั้งหมด ห้า รุ่นมาแนะนำนะครับ เผลอๆแถมไปอีกสัก สอง รุ่นนะครับ ประมาณ เจ็ด รุ่นนะครับ วันนี้มาแนะนำทั้งหมดเลย เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกครับ กับ Xiaomi สิบสี่ ที Pro ครับ อย่างแรกชิปเซ็ตแรงมาก Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus นะครับ เป็นรองแค่ Snap แปด Elite ใช้ เอ ไอ ในเรื่องของการถ่ายภาพสวยมากๆนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ในงบนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์น่าจะเป็นชาร์จเร็วที่เร็วที่สุดแล้ว พอสังเกตกลางแดดนานๆนะครับ ความร้อนก็จะขึ้นแน่นอน ต่อกันที่อันดับถัดมาครับกับ Honor Magic หก Pro จุดเด่นของเขาเลยชิปเซ็ตแรงนะครับผม Snapdragon แปด Gen สาม ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก ชิปเซ็ตแรง จอคมๆ สวยๆ เลยกล้องเนี่ย Honor เนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบ skin tone ของน้องเขามากๆ การดีไซน์เนี่ยส่วนตัวผมเองนะ ผมชอบการดีไซน์ของเขามากๆ อันดับถัดมานะครับกับ vivo iQOO สิบสอง ห้าจี เขาจะเน้นในเรื่องของ performance ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปด Gen สาม แรงที่สุดณตอนนั้นนะครับเล่นเกมโคตรลื่นณปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่าเล่นเกมชินประมาณ หกสิบ เฟรมได้นะครับ พับจี เก้าสิบ เฟรมลื่นๆเลย มีระบบการจัดการความร้อนนะครับปกติ แรม สิบสอง เนี่ยเราก็ว้าวมากๆแล้วใน rate ราคานี้ แต่ตัวนี้ไม่จ้า แรม สิบหก โคตรจุก รุ่นถัดมานะครับผม Poco เอฟ เจ็ด Series ตัว Pro เนี่ยได้ชิปเซ็ตที่แรงนะ Snapdragon แปด Gen สาม ราคาคุ้มที่สุดกล้องอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แบตเตอรี่อึดแน่นอนตัว Ultra คือสเปคโหดมากนะครับชิปเซ็ตเปลี่ยนจาก Snapdragon แปด Gen สาม เนี่ยเป็น Snapdragon แปด Elite แต่ว่าตัวนี้ได้ในราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันสามารถลดราคาลงไปให้ต่ำกว่า สองหมื่น บาทได้ครับต่อกันที่อันดับถัดมานะครับอันดับนี้เอามารุ่นเดียวพอ นั่นก็คือ realme จี ที หก เขาเนี่ยได้เป็น Snapdragon แปด เอส Gen สาม จอเองก็ไม่ธรรมดา คุณผู้ชม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กล้องเนี่ยด้วยความที่เป็น จี ที เขาอาจจะไม่เน้นมาก ข้อสังเกตของเขาเนี่ยครับแบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะหมดเร็วไปนิดนึง อุณหภูมิตอนที่ชาร์จเนี่ยรู้สึกว่าน้องเขาแบบร้อนมากนะครับไม่แนะนำให้ชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วย แถมกันอีกรุ่น Honor สองร้อย Pro นะครับถ้าให้พูดถึง segment ต่ำกว่า สองหมื่น เนี่ยตัวนี้น่าโดนจริงๆ ได้ชิปเซ็ตระดับเรือธงอ่ะบอกเลยนะแปด Gen สาม ได้กล้องที่แบบว่าโอ้โหสูสีเรือธงได้เลยนะครับข้อสังเกตของเขานะครับเล่นกลางแจ้งเนี่ยก็จะร้อนนิดนึงแสงสว่างหน้าจอของเขาเนี่ยอาจจะ drop น้องเป็นจอโค้งสำหรับคนที่ชอบก็ชอบเลย คนที่ไม่ชอบก็ไม่ชอบเลย